และมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายไปกันที่มหาวิทยาลัย ramkhamhaeng หัวหมาก วันนี้เป็นวันแรกที่ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดรับนักศึกษาใหม่ ภาค 1 ปีการศึกษา 2551 น้องๆนั้นให้ความสนใจมาสมัครเรียนกันมากค่ะ น้องๆที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเรียนคณะไหนก็เขียนใบสมัครเรียนได้เลย แล้วก็จะมีรุ่นพี่คอยให้ความช่วยเหลืออย่างอบอุ่นเป็นกันเอง ส่วนคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเรียนต่อคณะอะไรดี ทางมหาวิทยาลัยก็จัดนิทรรศการแนะแนวการศึกษาให้ได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ ซึ่งที่บริเวณใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ โครงการกอล์ฟคณะบริหารธุรกิจก็ได้นำเครื่องวิเคราะห์วงสวิงมาตั้งให้น้องๆได้ทดลองเพื่อจะได้คนรุ่นใหม่ค่ะที่สนใจในเกมกอล์ฟมาเป็นลูกศิษย์ และดูค่ะ พี่ๆก็หวดวงสวิงให้น้องได้ดู ไม่นานนะคะ น้องสาวคนนี้คงจะนึกสนใจขอลองบ้าง แต่ว่าผลงานออกมาไม่ดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนที่หงุดหงิดด้วย จะเป็นใครนั้นไปชมกันค่ะ
Wow.
แหมตีอย่างนี้นะคะขัดใจโปรกอล์ฟระดับโลกอย่างไทเกอร์วูดแน่นอนค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ